สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองกันเช่นเคยนะครับผม นำความสวยงามมาให้ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นงานที่ทำสีทำความเงาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม ดูความสวยความเงากันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีขนาด10 บาทนะครับ5 บาท4 บาทแล้วก็3 บาทนะครับ เรามาดูขั้นตอนในการชั่งน้ำหนักใส่ตัวสร้อยกันเลยนะครับผม เริ่มแต่ขนาด4 บาทนะครับ ขนาด4 บาทน้ำหนักเต็มนะครับ 60.8 กรัมนะครับ 60.8 น้ำหนักเต็มของ4 บาทนะครับ น้ำหนักเป๊ะนะครับ เช่นเคยนะครับการซื้อสร้อยนะครับก่อนออกจากร้านอย่าลืมนะครับเช็คน้ำหนักนะครับให้ทางร้านชั่งน้ำหนักให้เราดูนะครับ เพราะว่าถ้าออกจากร้านแล้วนะครับเกิดสร้อยขาดน้ำหนักขาดทางร้านเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก่อนออกจากร้านเช็คน้ำหนักให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคอันนี้จะกึ่งหนักนะครับ สังเกตดูได้นะครับถ้าน้ำหนักเบานี่เราปล่อยไม่ได้นะครับถ้ามันกึ่งหนัก นิดหน่อยนะครับ50 มิล ไม่เกิน100 มิลนะครับเราก็จะปล่อยได้นะครับ แต่ถ้าน้ำหนักเบานี่ลูกค้าจะขาดทุนนะครับ60 กรัม 8นะครับขนาด4 บาท อันนี้จะเป็นขนาด10 บาทนะครับ น้ำหนักเต็ม152 กรัมนะครับ เส้นใหญ่เราจะทำการเผื่อน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเต็มขนาด10 บาทจะอยู่ที่152 กรัมนะครับผม นี่ก็จะเป็นขนาด3 บาท 45.6 กรัมนะครับขนาด3 บาท นี่ก็จะเป็นขนาด5 บาทนะครับ5 บาทน้ำหนักก็76 กรัมนะครับน้ำหนักเต็ม76 กรัม ขนาด 3 บาท อย่าลืมนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องช่างทองด้วยนะครับผม ใครมีคำถามข้องใจเกี่ยวกับเรื่องทองคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม อันนี้จะกึ่งหนักนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาชั่งตัวสร้อยใส่ตัวสร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่าเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูความสวยกันนะครับเต็มๆนะครับ สำหรับลายนี้นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแล้วไม่รู้จักชื่อนะครับลายนี้เขาเรียกว่าลายโซ่คอตกิตตันนะครับ ลายโซ่คอตกิตตันตะไบนะครับอันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับผม